สื่อมีการจับตานะคะ ปูตินนั่งแกว่งเท้าผิดปกติอาจป่วยเป็นพาร์กินสันหรือเปล่าค่ะ โดยสื่อต่างประเทศนะคะ เรียกว่าจับตาเลยหลังมีภาพช่วงเวลา ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินค่ะ แห่งรัสเซียมีพฤติกรรมแปลกๆนะคะ ในขณะที่นั่งหารืออยู่กับผู้นำทาจิกิสถานค่ะ โดยเห็นได้ชัดว่าผู้นำรัสเซียเนี่ยมีการนั่งแกว่งเท้าไปมาขณะที่คุยไปด้วย ผิดวิสัยผู้นำประเทศที่กำลังนั่งหารืออยู่กับผู้นำจากต่างประเทศค่ะทำให้หลายฝ่ายเชื่อกันไปว่าปูตินกำลังป่วยเป็นโรคพาร์กินสันจริงๆ ซึ่งหนึ่งในอาการของพาร์กินสันจะทำให้ไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อตั้งแต่สะโพกลงไปถึงเท้าได้ จึงมักจะเห็นผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้แกว่งเท้าไปมาค่ะ
เป็นการจับตาของสื่อต่างประเทศนะคะ เพราะว่าณตอนนี้หลายคนก็เฝ้ามองเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน ฉะนั้นปูตินก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อนั้นให้ความสนใจนะคะ